ทยาศาสตร์ที่มันหายไป
안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโยคิดกินทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เราวันนี้เรามาเปลี่ยน map เราแบบเมื่อกี้น้องเราเด้งสามรอบใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็เลยมาดูดิว่ามี map ไหนที่น้องเราไม่เด้งบ้าง เลยมาเจอ map นักวินักวิทยาศาสตร์ที่หายไปสยองขวัญ เข้า map ไปกันเลย
เข้าแมปไปกันเลย
เจอผู้เล่นสอง เข้าไปก็เป็นสาม
สี่ห้าเลย
<coughs>
มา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 หมูเด้ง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 
แป๊บนึงนะคนดู
ดูดีมองหนู
อย่ามองลูกอย่ามอง กดเพย์กดเพย์
เข้าแมปไปกันเลย
กดเพย์นะ อ้าปาล์ม
หืม
นาจาบัก แป๊บนะ เราเข้ามาแล้วนะคนดู กดไปหมื่นกว่าครั้งแล้ว ไม่งั้นประเทศไทย ใครรู้วิธีเล่นหมูเด้งใน Google อ่ะ ช่วยบอกหน่อยว่ามันเล่นยังไงเราเล่นไม่ได้ใช่ไหม เราหาวิธีเล่น อะไรนะหมูเด้งป๊อปหมูเด้งอ่ะ
ปั๊บหมูเด้ง
ใน ใน Google อ่ะมันเล่นไม่ได้ มันเล่นได้แต่ใน Play Store อย่างเดียวอ่ะ ใครมีวิธีก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ
ป๊อปเด้ง
อ๋อ อ่าฮะ
ช้าจัง
เมื่อข้ามไปเลย ข้ามแม่งเลย
แม่งใส่แอร์นะจะหนาวปะ
<coughs> มัน เราเราจะไม่อ่านเราจะข้ามไม่ได้เลยนะ อ๋อ มันอ้อม ทำไมไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไปทางไหนฮัลโหล
ยังไม่มาเลยอ่ะ
ห้องน้ำไม่มีผีนะคุณดู <coughs> เฮ้ นี่คือเจ้าหน้าที่ของคุณ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถทำงานคืนนี้ได้
แต่หนูยังไม่รู้
เหมือนที่ฉันสัญญาไว้สองฮะสัญญาอะไรไว้ สัญญาอะไรไว้ สัญญาไว้สองสามวันก่อน ฉันต้องการให้คุณทำงานคดีนี้นั้นจริงๆ กุญแจของคุณอยู่ที่ไหนสักแห่ง ข้างนอกมองไปรอบๆ น่ะ มาแล้วน่ะ มันบอกว่ามองไปรอบๆ เดินตามมาทางนี้ มันน่าจะหากุญแจ ทำไมมันทิ้งไปข้างนอกทางนั้นน่ะ รถของคุณ แล้วเราจะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานี่เข้ามาในประตู ต้องไปหากุญแจ
ใช่ไง มันว่าอยู่ที่ไหนสักแห่ง
มานี่ดิมันอยู่ตรงนี้
เอ๊ะ หาไปเลยมันอยู่ มัน
ไม่มันอยู่ตรงประตูที่เรากาไปกันอะ
ไม่มีนะ
มีต้องเข้าไปข้างใน
เข้าไปแล้วไม่มี
ฮะมีอีกมากับหนูหน่อยอยู่ไหนเนี่ยมันเนี่ย
โอ้โหเป็นยังไงเนี่ย
อยู่ไหน อุ้ย
อ๋อ มันต้องเปิดประตู อ่ะ เปิดประตูให้แล้ว
พี่อยู่ไหนก่อนรถเหรอทำไมเจออะไร
มานี่ มันมีประตูเปิด
เจออะไร
ประตูเปิดมาก่อน
พี่กลัวเหรอ
ไม่ใช่บอกว่ามันมีประตูเปิด
เดี๋ยวตรงไหน
ประตูนี้ไง
ตกใจหมด วิ มันดังขนาดนี้เลยเหรอ เอาได้ยัง
ยังไม่ได้ได้แล้วได้แล้ว มันน่าจะเป็นประตูรถ
นี่ขยะดำมาได้ไงวะ
อ๋อทางนี้มันกันมันกันไม่ให้เรามา มันมีให้มันมีให้กันไม่ให้เรามาด้วยปาล์ม
ใช่
โอ้ยมันมายากรู้ไหม
รถของเรารถของเรา
ปาล์มมันมายากรู้ไหม
ใช่มาอย่างนุนนั่งกระบะก็ได้นะ
วันนั้นกินมาอร่อย หมูยอ
อืม
หมูยอวันนั้นกินยัง
ไม่ได้อร่อยปะ
ไม่
ไม่ได้กินเหรอ
ก็อร่อยหมูยอ
เราฉันไม่ค่อยอยากเข้ามันรู้ไม่อร่อย
หมูยออุบลก็อร่อย
อืม
มันถูกก็น่าแปดสิบบาทเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
แจ้งไม่ถูก
ขอนั่งแสงไฟก่อนนะคนดู นึกก่อนนะมีคน
ตีเตรตาตีตาตีต้องไปไหนอะ
อันนี้มา <coughs>
แบบ
ทางนี้ไม่ใช่ ที่พี่ไปอะมันไม่ใช่ ถ้ามันติดอะแสดงว่ามันติดนะปาล์ม
อืมอืม
อันนี้ติด ทางนั้นติดไหมถ้าเราไป
เจอแล้วเจอแล้ว
<coughs>
กดทำไมเนี่ยเออเออ
แต่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่คุณอ๋อ มันคือหมอ เขาเป็นหมอ <coughs> อ๋อเขาเป็นผู้ช่วย <coughs> เขาเป็นผู้ช่วยนักวิทยาศาสตร์ก็หมอแหละ
อืม
ผู้ช่วยก็คือหมอแหละ
อืมไม่ใช่หมาเลย
ยังไงคุณยังไงเฮ้ยพูดเร็วๆสิเฮ้ย อ่าฮะ อ๋อ วิทยาศาสตร์หายตัวไป อืม อะไรวะเนี่ย
เปิดได้ด้วย
หมายว่าวิทยาศาสตร์หายตัวไป
อืม
ประตูยังไม่เปิด
ชะปามหิวไหม ยังอุ้ย
ไม่ใช่มันโครงกระดูกเฉย
คือบีดีบีดี มานี่สิ บิดบิดโดบโดบเย่เย่
หาหาอะไรสักอย่างปะ เฮ้ยเห็นถังระเบิดนึกถึงไอ้นี่เลย Free Fire
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นถังระเบิดนึกถึง Free Fire เลยไหม
ใช่ แล้วทำไมเปิดทำไม เปิดแล้วไงเนี่ย ไปไหนต่อ
เห็นถังระเบิดนึกถึง Free Fire เนาะ
ใช่มันเหมือนมากเลย ต้องย้อนกลับมาหรือไง ประตูเปิดแล้วนี่ อุ๊ย นี่อะไร อะไรอะ
เก็บ
นี่อะไร นี่มันห้องเก็บดอกไม้เหรอ พี่มาดูห้องเก็บดอกไม้ดิ
บอกว่า
กุหลาบกุหลาบ
บอกว่าให้เก็บ เป็นนะคนดู เป็นนะคนดู
ไปดิ ก็เก็บมาห้องวิจัยใช่ไหม วิจัยพืช เก็บกุหลาบ เก็บกุหลาบ
ใช่บอกให้เก็บ
เฮ้ยตกใจหมด
ไม่มี มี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 
หนูตกใจ
อ้า
เฮ้ย
โอ้โห
พี่ เอา โอ้ my god เกิดใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด เฮ้ยอันนี้มันตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ้าวแล้วเราต้องไปใหม่เลยเหรอโอ้โห เดินมาตั้งไกล
อะไรวะเนี่ย
มาหลอกเรากันหลอกเราอะไรกันเนี่ย เดินมาตั้งไกล ต้องไปเก็บใหม่เลย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย ตอนเนี้ยเฮ้ยเจอมัน
นี่ไง
เจอมัน
พี่เข้ามาในนี้
โอ้อุ้ย อุ้ยพี่หนูกลัว
รอมันไปก่อน
มันไม่ไปหรอก มันวิ่งเร็วจะตาย ถึงถึงสิบเอ็ดอันเลย ต้องเก็บถึงสิบเอ็ดอันเลยเนี่ย
มันอยู่ที่พี่ มันอยู่พี่ มันอยู่กับพี่
แต่ว่าหนูไม่กล้าไปหนูจะไปกับพี่ไง
มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันรอด มันรอด
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
นี่พี่อยู่ในนี้
ไหนมันอยู่ไหนไปยัง
<coughs>
มันอยู่ไหน เฮ้ยเจอแล้วเหรอ พี่มันกระตุกอะ เร็วเร็วเร็วมันจะกินพี่แล้ว
อืม ไม่กินไม่ทัน
มันคือโครงกระดูกอะ แล้วมันใส่กระโปรงแล้วมันมีปีกอะ หนูเห็นนะ เก็บอีกเท่าไหร่เนี่ย ถ้ามันมาเราต้องไปแอบใช่ไหม แต่ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย มาที่เดิมก่อนแล้วกันเผื่อปลอดภัย
เฮ้ยตรงนี้มี
ตอนนี้มันหายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้
<coughs> ตรงข้างหน้าพี่มีอันนึง
เฮ้ย พี่เข้ามาก่อน มันมา โอ
นั่นไง้
ย ตัวยังใหญ่
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันใส่ชุดด้วยอ่ะ ไปแล้วไปแล้วเก็บเลยเก็บเลย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน <coughs> เดี๋ยวมันมา
โหดมากเลยอะ นี่ได้เปิดไฟไหม เอาไปเก็บเลยไหม
ไม่สน
อู้มันมา มันมา
ไม่สน
มันมา
ไม่สนปล่อยมันมันมาปล่อยมัน ไม่สน
อ้าวพี่ตายเหรอ
<coughs>
เกือบแล้วไง เกือบโดนกินแล้วไง
พี่เก็บเสร็จแล้วพี่ไปห้องไอ้พืชก่อนนะจะเอาไปใส่
โดนโอเค หนูมีหนูเห็นห้องพืชด้วย
<coughs>
แน่จริงก็มาสิ หนีได้หมดครับ มายัง
เอาไหมผ้าห่ม
ไม่เอา ยังไม่หนาว
ไม่หนาวจริงอ่ะ
ไม่เอา
เก็บหมดยังเก็บครบยัง
ยังไม่ครบเลย
ยังไม่หนาวเหรอ
ยัง
เอ้ยวันนี้ทำไมไม่หนาวอ่ะ หนาวบอกนะเอาขาใส่ผ้าห่มป้าใส่
จับ
ป้าใส่ น้องปาล์ม
ฮะ
มันมายัง
ป้าใส่น้องปาล์มสิละ
ผ้า
ใส่น้องปาล์มใส่ นี่ของผ้าเนี่ย พี่ก็ไม่ห่มเลย ไม่หนาวไงพี่
<coughs> เดี๋ยวมันหาไปไหนมันหาไม่เจอนะ
นี่มาหารอบก่อน
โอ้กับข้าวกับปลา
หารอบรั้วก่อน
ไปยัง
ก้อนหินก็ทับ น่าจะทับอยู่แหละ ต้องมาห้องนู้นละ
น้องดี อ่ะน้องดีกินอีกแล้ว โอ้ย
เห็นมันเลี้ยวมาอยู่ตรงเนี้ย
ลองดู
มันมีเลี้ยมันมีอยู่มั้ง มันมีอยู่สักอันแหละมั้ง
ก็จานนั่นแหละ เออ
มันต้องมีอยู่แหละ
อะไรนะนะ
ไอ้นี่แหละ
ใคร
อืม
ไม่ใช่สิ
ไม่เห็นนะ
ยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวมันก็
นั่นไงหนูว่าแล้ว มันต้องมี
พี่ว่าแล้วไง
มันวิ่ง มันวิ่งไวอ่ะ
ไม่มีแล้ว ทิ้งไปเลย
พอแล้วใช่ไหม พอแล้ว
หนูเห็นมันมีช่องหนึ่งอ่ะ
เต็มแล้ว
สีแดงๆนั่นแหละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
ใช่ไหมเออนั่นแหละ นั่นแหละ มันมาไหม
หาอะไรขอบ
ขาดอีกเท่าไหร่นะ
ขาดอีก
โอเค ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย